กถาว่าด้วยวินัย ข้อ หนึ่งร้อยสี่สิบเจ็ด ชื่อว่าวินัยมีสองอย่างด้วยสามารถวินัยของบรรพชิตและคฤหัสถ์ ในวินัยสองอย่างนั้นการไม่ต้องอาบัติเจ็ดกองชื่อว่าอนาคาริยวินัย วงเล็บวินัยของบรรพชิต อนาคาริยวินัยนั้นชื่อว่าอันพชิตศึกษาดีแล้วเพราะไม่ต้องโทษเครื่องเศร้าหมองและเพราะทำตนให้ตั้งอยู่ในคุณคือมารยาทชื่อว่าเป็นมงคล เพราะนำมาซึ่งประโยชน์สุขในโลกทั้งสอง ก็ในคำเหล่านี้คำว่าการไม่ต้องอาบัติเจ็ดกองชื่อว่าอนาคาริยวินัย ข้าพเจ้ากล่าวด้วยสามารถการกำหนดอนาคาริยวินัยอย่างอุกฤษ เพราะฉะนั้นในอาบัติแม้ทั้งเจ็ดกอง อาบัติกองใดๆอันภิกษุใดแกล้งต้องแล้ว อาบัติกองนั้นๆอันภิกษุนั้นพึงแสดงคืนเสียด้วยวุฒานวิธีวงเล็บอยู่กรรม และเทศนาวิธีวงเล็บแสดงทีเดียว เพราะว่ากองอาบัติแม้ที่แกล้งต้องแล้วอันภิกษุอยู่กรรมเสียก็ดีแสดงเสียก็ดีย่อมไม่ทำอันตราย ด้วยเหตุนั้นในอรรถกถาริฏฐสิกขาบทท่านจึงกล่าวว่าธรรมเหล่าใดย่อมทำอันตรายต่อสวรรค์และพระนิพพานวงเล็บโมกขะเหตุนั้นธรรมเหล่านั้นชื่อว่าอันตรายิกธรรมวงเล็บธรรมอันทำอันตรายอันตรายิกธรรมเหล่านั้นมีห้าอย่างด้วยสามารถกรรมกิเลสวิบากอุปวาทะและอานาวีติกมะ ในอันตรายิกธรรมห้าอย่างนั้น ทำให้ผลในภพเป็นลำดับห้าอย่างชื่อว่าอันตรายิกธรรมคือกรรมกรรมของผู้ประทุษร้ายภิกษุณีก็เหมือนกัน แต่ภิกษุณีทูสกกรรมนั้นทำอันตรายต่อพระนิพพานอย่างเดียวหาทำอันตรายต่อสวรรค์ไม่ ธรรมคือมิจฉาทิฏฐิอันดิ่งชื่อว่าอันตรายิกธรรมคือกิเลสธรรมคือปฏิสนธิของจำพวกบัณฑะสัตว์เดรัจฉานและอุปโตพยัญชนะกะชื่อว่าอันตรายิกธรรมคือวิบากเจตนาธรรมเป็นเหตุว่าร้ายพระอริยเจ้าชื่อว่าอันตรายิกธรรมคืออุปวาทะ ก็อุปวาทันตรายิกธรรมเหล่านั้นย่อมทำอันตรายตลอดเวลาที่ผู้ว่าร้ายทั้งหลาย ยังไม่ให้พระอริยเจ้าทั้งหลายอดโทษเท่านั้นเบื้องหน้าแต่ให้พระอริยเจ้าทั้งหลายอดโทษแล้วนั้นหาทำอันตรายไม่ อาบัติทั้งหลายที่ภิกษุแกล้งต้องแล้วชื่อว่าอันตรายิกธรรมคืออานาวีติกมะอาบัติแม้เหล่านั้นย่อมทำอันตรายตลอดเวลาที่ภิกษุผู้ต้องอาบัติยังปฏิญญาณความเป็นภิกษุอยู่ก็ดียังไม่อยู่กรรมก็ดียังไม่แสดงเสียก็ดีเท่านั้นเบื้องหน้าแต่เวลาที่อาบัติอันภิกษุทำคืนแล้วตามปัจจัยนั้นหาทำอันตรายไม่